สวัสดีค่ะ แม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำหมูผัดพริกแกงนะคะ หมูผัดพริกแกง พริกแกงค่ะ ช้อนโต๊ะ ตีไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องพูนนะธรรมดา แล้วก็หมูสองขีดค่ะ ใส่ขิงด้วยนิดนึง แล้วก็มีพริกแดง อันนี้ใบ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ ผัดพริกแกงเฉยๆค่ะ มาทำกันเลย ไม่เป็นการเสียเวลา สวัสดีนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ใครใช้ไฟแก๊สจุดไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลาง ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ ใครชอบทำอาหารง่ายๆ ก็มาที่ ช่องแม่เนียมเลยค่ะ คุณจะได้สิทธิ์นั้น เดี๋ยวนั้นเลย น้ำมันลงนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ง่ายๆสไตล์แม่เนียมค่ะ ต้องให้น้ำมันร้อนนะคะ ต้องให้น้ำมันร้อน ทำกับข้าวกระทะต้องร้อน น้ำมันต้องร้อนค่ะ เครื่องปรุงไม่ต้องเยอะนะคะ โอเค น้ำมันเรา ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ไม่มีกระเทียมนะ พอน้ำมันร้อนพริกแกงลงผัดกับน้ำมันเลยค่ะ พริกแกงหอมเอาหมูลงผัดค่ะ ขยับกล้องนิดนึงนะคะ กลัวไม่เห็นค่ะ หมูสุกแล้วนะคะ เอา นี่ค่ะขิง ขิงลงค่ะ ขิงลง พริกแดงลงนิดหน่อย ลดไฟลงนิดค่ะ ปรุงนะคะ ปรุง นี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลค่ะ ง่ายๆสไตล์แม่เนียมเลยนะคะ มะกรูดหั่นฝอยนี้เราลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ ลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ เราใส่น้ำด้วยนะคะ หนึ่งช็อต ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟ ตักใส่จานนะคะ ตักใส่จาน ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด นี่ค่ะ ใครจะใช้มือหยิบก็ได้นะคะ อันนี้แม่เนียมทำให้ดูค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ แล้วก็พริกแดงนี่นะคะ แค่นี้ค่ะ หมูผัดพริกแกงค่ะ ง่ายๆ สไตล์แม่เนียมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ